กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องบ่าว เตชินพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมารีวิววัดบ้าน
สบายดีพี่น้อง
ละหาน้ำใต้ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย วัดเก่าเพิ่นนั่น
วัด ที่แคมเสียพี่น้อง
แม่นวัดเก่าอันที่เจือนไปหั้นนะ อยู่ในแคมเสนี่แหละอยู่ในเสนี่แหละ
อ่าเป็นใช้กับโบราณใหม่นะ
ผู้น้องเมลอนเฮ็ดหยังนะ
เป็นหก
ไปลุง
พูนไป เฮาก็สิไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นแนวใดแนวยา เจือนลงเบิดซำใด
เด้อดูมัน
เฮาก็บ่ได้มาจักเทื่อได้นี่ตั้งแต่ว่าอัน น้ำท่วมภายในสองปีนี่ ว่าเพิ่นว่าเจือนลงหลายเลย
นะ
อันนี้คือวัด
อ๋อ
เพิ่นก็บ่ได้มาอยู่แล้วเพราะว่าอันเพิ่นย้ายวัดเข้าไปอยู่ทางในเลยพี่น้องอันนี้วัดที่อยู่แคมป์สี นี่เด้
ที่ร่างไทยเขาสูตร
ย่าเฒ่าก็มานำกัน
เจ้าเขาสูตร
เจ้าหอสูตรเจือนหมดแล้ว
ดีแต่ คอตีนมัน พี่ไหนไม่ชอบพี่ไหน
คุณว่า
เด้ เหลือแต่คอตีนเพิ่นเผ็ดน้อยเดียว
ว้า เจ้าหอสูตรได้หรอเนาะบ่อนอันไว้อันพระตะกี้ฮะ
เออ
เจือนลงหมดแล้ว
เป็นอาชีพวัดใหม่นี่แหละ
แล้วก็ มีผ้ามีเงินมียังมีทองคำมียังก็มีได้อยู่นะ
เพิ่นอะ แม่นเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นย้ายขึ้นไปอยู่วัดใหม่เบิดเลย
เพิ่นก็ไม่ได้อยู่ค่ะ
แม่น อยู่แคมแม่น้ำลำเสพี่น้อง นี่เด้
มันเคยบอกเลย
เสบางเฮียงอันนี้ฮะ
เดี๋ยวบางเฮียง
แม่นผู้
ยักไปที่รักอ่ะ มันจะเป็นเซจำพรตกลงมาใส่พี่น้อง
แม่นเสจำพรเสอันบ้านบ่ตายหั่นแหละตกลงมาใส่เสตัวนี้
ประมาณที่รักขึ้นไปนี่มันมีแยกหนึ่งอยู่นะ
เออเอิ้นว่าเป็นเสน้อย เสจำพรผู้ นี่คือธรรมชาติ แม่น้ำลำเสว้าโธ่
ใกล้เด้อ
อยู่ในแคมป์วัดนี่แหละ วัดก็เจือนลงลายแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ เบิ่งแล้วเป็นตาย้าน
ผู้ผู้ผู้ว่าใกล้
ผู้ เฮาสิให้พี่น้องเบิ่ง เอาไปไกลเลยเด้อ ลงหั่นแล้วแม่นซอยยังบ่ได้
มีจ้องเลยตัวจ้อง
อันนี้บ่อนอัน เจ้าหอสูตรบ่อนไว้พระเจือนลงพี่น้องเอ้ย
ตะกี้กะ
เจือนลงได้อัน สองสามปีเลยได้นี่นะ
ตอนมันเจื้อน้ำขืนร้ายเนี่ยมันเจื้ออะไรผ้ากระลงจมน้ำเลยฉะนั้นแล้วก็
แม่นบ่แล้วไทบ้านมาเห็น
ในบ้านก็ลงมาเก็บ
มาเห็นว่ามีพระอยู่นี่ก็เจ้ามาตึกแหบ่หรือหยังเลยทำอิฐกะ อันมาเห็นพระนี่บ่แล้วก็ ชาวบ้านก็พากันมาเก็บขึ้นไว้เฮาก็ได้มาเบิ่งตอนนั้นนะ ตอนนั้นยังเป็นนักเรียนอยู่เลย ว้าธรรมชาติ ว้าน้องใบหม่อน
สบายดีปะลุง
เอาไป พากันมาย่าเฒ่าแน่
มาหมดทีมงานพี่น้องทีมงานมาหมดครอบครัว
ชวนไปใช้ไปนะ ชวนไปใช้ไปนำ โอ้ว้าธรรมชาติอันนี้
เลาะเรื่อยๆ
อันนี้บ่อนอัน เจ้าหอสูตรเนาะแม่เจ้าแม่นบ่ แม่นบ่อนที่เจือนลงเรือ
เอ้ามีน้ำได้อยู่เนี่ย
แม่นยังอีแหละไปส่องเบิ่งหยังเนาะ
อ้าวห้ามละ
โอ้
โอ้ย
รักเขาสูงเพิ่น
เจือนลงเบิดแล้วพุ่น วัดกันยังเหลือบ่หลายได้อพี่น้อง ประมาณจักเม็ดนี่จังเซียนนะ
ต้นขามเรียน ต้นขามเรียนแล้วลงไปหลายต้นเลยนี่
แม่น
เด็กอยู่ลุ่มพุ่น
ละหาน้ำไตเพิ่นอันชื่อบ้านเพิ่นก็คือบ้านท่าคำเหรียญนั่นแหละ ท่าคำเหรียญได้มาแต่ไสเพิ่นว่า ได้มาแต่ต้นคามหันเหรียญกันพี่น้อง ประวัติความเป็นหมาเพิ่นกะ ต้นคามหันเหรียญกันเดี๋ยวนี้หันบ่มีแล้วต้นคามเหรียญค่ะเพราะว่าอยู่ลุ่มเบิดเลย ผู้ เจือนลงเบิดเลยแต่วัดนี่ก็ยับเข้ายับเข้านี่ คันแม่นน้ำมาท่วมอีก สองปียังบ่เหลืออยู่พี่น้องเอ้ย วัดนี่ก็ได้เพิ่นก็บ่ได้อยู่ดอกในนี้นะ หากยังบ่ได้มาก ยังอันเก็บอนุรักษ์ไว้อยู่
อ๋องามงามก็ยาวทอดที่ได้
อิหยัง
งามเลยงามใหม่
ต้นโพบ่
พี่จะทอดพี่
ต้นโพ
โหใหญ่
เออต้นโพใหญ่นี่ดิ
ต้นโพใหญ่
สามต้นเนาะเรียนกันเลย
ตะกี้เนี่ยมาเฮ็ดบ้างต่างจะจันมาบักอะไรนี่แหละ
แม่นนะ
บ้างอย่าง
เออ
หน่อยแล้ว
ป้าอยู่แคมเสล้มหล่มพี่น้องเอ้ย อันนี้คืออัน วัดบ้านท่าคำเหรียญเนาะวัดแคมเสเพิ่น
ได้
โอ้คันใดยังก็อันนั้นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปช่วย อ่าพี่ครับพี่ เอาไปเรื่องคนเด้อจ้อย ไปได้
นี่อยู่เทิงวัดนะ อยู่เทิงวัด
เดี๋ยวเรามาเบิ่งเด้อพืชมันออกออกอะไรพืชนะพืชมัน
นี่เด้ ขึ้นยังโอ้ยบ่ได้ขึ้นได้ยานได้
มาสิ จ้างให้เบิ่ง
ได้ เพราะว่าเพิ่นเอาไปขึ้นกัน พูดเบิดแล้ว
นี่พี่น้อง
ไปวัดใหม่เบิดแล้วอย่าขึ้นไปลูกอย่าขึ้นไป
พืชก็ออกไปเมื่อพี่น้องเอ้ยพืชแป้นน้ำท่วมน้ำก็ไหลไปก็มี
ไล่ไปเนี่ยเพิ่นก็เก็บไปนำแล้วเนาะ เออเพิ่นมาเพิ่นนำไว้แล้วเนาะ
เพราะเพิ่นบ่อยู่นี่เด้เพิ่น ไปอยู่บ่อนใหม่นะ
เพิ่นไปอยู่วัดใหม่แล้ว
แม่นยับเข้าไปจักหน่อยเพิ่น
กล้าอยู่ดอกในนี้ค่ะ มันยามพ้นมา
มันติดกับแคมเสเวลาน้ำท่วมแล้วมันเป็นตาย้านได้อยู่นี่
ไปเดี๋ยว ลงมาไปเรียน ดอก
หลังคาก็ยังใช้ได้อยู่
ยังดีอยู่หลังคาเนาะ
แม่น
แต่ว่าอันทางพื้นเพราะว่าน้ำท่วมมาเงินปีบางเงินปีแล้วนะหอดผุ มันจุบหลังคาคือการ จุบเรื่องอะไร พูดได้คือการนั่นที่ตัวอ้วนการ ว่าลิฟ มาการก็การร้ายแท้ อยู่เถิง
เราสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ข้างๆวัด อันนี้สิเป็นเรือเล็กพี่น้องเรือเพิ่นมาซอยเรือบ่แต่กี้อันนี้เราจะสิเกิดมาก็เห็นโลดเรือลำนี้ได้เรือช่วงพี่น้องหากปีนี้เพิ่นก็บ่ได้แข่งเรือบ่ได้ช่วงเรือซะพี่น้องเอ้ย
หลังคาก็อันไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่เพิ่นสิอั่นม้างออกแล้วเพิ่นก็สิไปตั้งอยู่ทางในวัดใหม่พู้นแหละเพิ่นบ่ได้อยู่แล้วบ่เป็นตาอยู่ดอกหลังคาก็พู้เพเบิดเลยนี่บ่อนอันต้นข้ามเหรียญนะพี่น้องบ่อนตั้งบ้านทำอิฐประวัติความเป็นมาของอันบ้านท่าคำเหรียญนี่ละหาน้ำไตนี่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ลุ่มพูนต้นข้ามเหรียญกะพูแต่เฮาก็ยังบ่อันรู้จักข้อมูลละเอียดเนาะความเป็นมาแต่กี้กะผู้ที่เพิ่นรู้จักกะเฮาบ่ได้ไปเอาข้อมูลนำเพิ่นก็คือหมอลำทองคำแหละเพิ่นรู้จักความเป็นมาที่ตั้งบ้านเกิดขึ้นทำอิฐ
ไปเล่าตามหลังดอกนะ
สิให้เพิ่นเล่าสู่ฟังพี่น้องเอ้ย
มีเพิ่นบ่อยู่
หาเพิ่นแล้วเพิ่นบ่อยู่ว่าอยากให้เพิ่นมาเล่าอะมาตั้งถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่นี่หั่นทำอิฐอีหลีอีหลอค่ะแต่ปีใดปีใดเพิ่นรู้จักเพราะว่าอันตระกูลเพิ่นหั่นบ้านนี้เพิ่นว่าว้าโธ่จัวน้อยเฮ็ดหยังหั้นน่ะมีน้องเนาะในนี่น้องอยู่ในวัด
โอ้ยไปไปก็ยังเธอเชลลันไป
ว้าโธ่
เอาเชลลันไป
เอ้า
ไปเชลลันไปมาสร้างมันเชอ
จัวเพิ่นงมป่าพี่น้อง
ไปเข้ามาเบิ่งป่านี่
<laughs> จัวเพิ่นงมปลา <laughs> เอาอันเอาเส้นร่อนได้ลงไปงมน้ำเพิ่นป้าขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องคันหยาบคายก็ได้ <laughs> เพิ่นงมปลาไปปล่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเอาลงปล่อยอยู่เสเพราะว่าอันน้ำแห้งเลยบ่แม่นงมไปอิหยังได้นี่เพิ่นสิไปปล่อย
ได้คู่หนึ่งเลย
เอองมงมได้แล้วเพิ่นก็เอาลงไปปล่อยอยู่น้ำเสพู้นพี่น้อง
งมไปป้อยแล้วงมไป งมลงไปกิน
<laughs> อย่าเข้าใจผิดด้วยว่างมไปกินเพิ่นเอาไปปล่อยต่อชีวิตให้อันปลา <laughs> อันนี้เหือช่วงบ่นี่
อืม
เหือช่วงเก่า
เอาขี้เกียจขี้เกียจ
โอ้ยแต่สินเอ้ยจักเห็ดหยังเด้เนาะไปงัดไปง่าย
ขี้เกียจนะตกใจ
<laughs> เหือเก่าก็ยังไปงัดเนาะพี่น้อง ผู้ที่รู้เบิด
โอ้ไม่ยังไม่ได้ลอกได้ทางลมเลยเด้อ
อันนี้วัดใหม่เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งวัดใหม่ เพิ่นสร้าง
พี่น้องข้างในเลื่อนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสร้างได้สามปี วัด
ข้างในเลื่อนเรียบร้อยไปขึ้น
วัดตัวใหม่ฮะเนาะหอแจกฮะเนาะเพิ่นสร้างได้สามปีเลย
ทำดี
ป้าดเอาผู้เฒ่ามาทรมานบ่แต่เสียน
ออกกำลังกายพี่น้อง
เราก็อยากไปเจอเราก็อยาก
ออกกำลังกาย
<laughs> แม่นประตูเพิ่นอัด อันนี้ใช่เพิ่นมัดไว้เข้าบ่ได้เพิ่นอันเฮ็ดบันไดให้ขึ้น
อย่าให้บาปด้วยพี่น้องเด้อความกำแพงวัดพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ต้องใช้กระแจวนะเขาไม่ได้ไหนเลย
ใช่กระช่างนี่เนาะ
อ้าโถนี่อันเจ้าฮอสูตร เพิ่นอัน ย้ายขึ้นมาอยู่พี่เลยพี่น้อง
ว่ามันเจือนเลย
บ่อนเจือนนะเพิ่นเอามาไว้อยู่นี่เป็นพระเป็นเอียง อยู่ในอันบ่อนเจือนนะเพิ่นเก็บขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ไว้อยู่นี่
เป็นพ่อเครื่องข้ามห้อง
อยู่ไหนแต่ว่า
เก่า
ใช้กระแจมาได้
โอ้ย
ไอ้ก็
เขา
เพิ่
บ่ไม่
บริเวณเนาะ
นก็ใส่เลยเนาะ
อีกครับ
เครื่องคำของขูนเพิ่นเพิ่นเอามาไว้อยู่นี่
เฮ้ยมีหินพ้น หินพ้นกับแม่นไหนนี่เพิ่นตั้งอยู่นี่
ไม่ใช่
คนเก่า
หินพ้นเก่านี่เลยแต่เขาตะกี้เพิ่นได้เพิ่น
เอ อ อยู่ในบ่อนนั้นเจ้าฮอสูตรนะบอกเพิ่นเอาขึ้นมานี่เพิ่นเอาขึ้นมาแต่บ่อนนั้น
แม่น งมอยู่ในน้ำนะ
เซเจือนนั่นแหละพี่น้อง
หินพ้นเงาเพิ่นตะกี้
หั่นเด้
คนมันไปงอก
อยู่ในเพิ่นก็ใส่กระแจไว้เพราะว่า ยามมันนะเพิ่นจังเปิด
มันชิ้น
ยามสงกรานต์โพ้นยามมันเพิ่น
มันชิ้น
มันชิ้นใหญ่กับเพิ่นกระเปิดมาบูชา
วันชิ้นเปิดบ่เอ อ ยามวันชิ้นเพิ่นจังเปิด กับยามมันก็เจ้ามาโฮดชงปีใหม่ สงกรานต์นะ ล่างช่วย เพราะว่าอันพระบักหลายๆองค์หนึ่งอยู่ในหันนะ มีทองคำมีหยังหลายอย่าง
ห้าคำก็มีห้าเงิน
อันนี้คืออัน วัด วัดใหม่ที่เพิ่นย้ายขึ้นมาอัน แต่สีพี่น้อง วัดใหม่อันนี้ก็ได้หลายปีแล้วเนาะ ฮอดบ่สิบกว่าปีแม่ ย้ายขึ้นมาอยู่นี่นะ
ทอดเลยแหละ
ห่อแล้วสิบปี
ฮอดแล้วสิบกว่าปีสิบกว่าพุ่นเลย บัดนี้
เออแต่อยากจะแทน
เราเกิดเฮียนหรอยังไม่รู้
อ๋อแต่ยามพอแซนโอ้ยหลายปีลีเป็นฮอดสาวพุ่นเลย
ไป บ่ฮอดบ่ฮอด
ผมห่อสาวเลย
เกือบเนาะ
ประมาณสิบสี่สิบห้าปีนี่
ไป
หักเพิ่นก็เด้เพิ่นก็อยู่อยู่ ยามมันนะกะ แต่บัดนี้เพิ่นจ้างอันนั้นสร้างอันหอแจกใหม่อีกพี่น้อง สำเร็จในปีกายนี่
ทางหลังเลยเขาแจก
ทางหลังเฮาสิพาไปเบิ่งทางหน้า เพราะว่าอันมียา ขู่เพิ่นมาอยู่ใหม่แล้วเพิ่นก็ได้สร้างเพิ่นเอาไม้ เพิ่นสร้างอันแล้วสำเร็จปีกายนี่ หอแจกอันใหม่นี่
เลิกนำมาเด้อนำมาเด้อ เลิกเด้อ
นี่เพิ่นเอาไม้เบิดพี่น้อง โอ้
คนที่มุงมัน
อันนี้อยู่ด้านหน้าของหอแจกใหม่
ผมยาว
สำเร็จปีกายนี่เพิ่นอันสร้างมา ห้าปีบ่จะได้สำเร็จนี่เพิ่นว่า นี่เด้ ไทยจ้อเพิ่นเห็นบ่อน
เอาก็บ่ได้ขึ้นไหว้พระตอนแรกคนใส่หลอกไว้
คักเนาะ
แล้วก็มาอยู่อีกเลย
แม่น เบิ่งหาสีผาขึ้นไปเบิ่ง
ขึ้นได้บ่ร้อย
แต่บ่เข้าฮอดไหน
ได้บ่
ขึ้นไปเบิ่งอยู่ในเนาะ นี่เด้ อันนี้คือหอแจกใหม่ ยามวันนั้นยามมื้อแลงแล้วเพิ่นอันไหว้ไหว้พระทุกมื้อได้นี่พี่น้อง เพิ่นสิขึ้นมา
ผู้บ้านเฮานี่แล้วร้านอัน ร้านปตาปุ๊ก
อืม เพิ่นอยู่บ้านน้องลำจันหักแต่ว่าเชื้อสายบ้านเฮาเนาะ อันเพิ่นก็คล้ายๆคืออันพุทธวจนะนี่แหละ
แม่พนันลูกปตาปุ๊ก
เพิ่นบ่กำเงินพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาอยู่ในนี้นะเพิ่นมาอยู่ ช่องปีเลยเนาะแม่จ้อยเนาะ มาอยู่เพิ่นก็สร้าง นี่เด้ เพิ่นมาสร้าง หอแจกใหม่ว่าอันนั้นอันปูดไม้ เพิ่นมาเฮ็ดเสานะ
ลงมาลงมา
มีแต่ไม้ทั้งนั้นเพิ่นเอามาเฮ็ด อันนี้ เพิ่นเฮ็ดอันบ่อนไว้อัน พระ พระอิหยังก็ไม่จอย
ผ้า
ไม่เขา
เพิ่นแห่มาปีกายนี่ฮะ
สีวลี สีวลี
ศิวลีศิวลีน้ำโชคนี่เด้
นำโชค เพิ่นเอามา
ปีกายนี่เพิ่นเอามา
เอามาแต่วัดจอมเพชร
มาแต่วัดจอมเพชร เพิ่นก็มาสร้างอันนี้เบิดเท่าไรมูลค่าเป็น
ไม่
หลายแสนได้พี่น้อง
แม่ เอาขึ้นไปนั่ง ถ่ายตาจิร่อนแน่
นะครับแค่เราแน่มาหนึ่ง
ป้าโธ ขึ้นไปนั่ง ทุหญ้าในติลูกโอ้แผง
โอ้ยถือสีเหลืองเถื่อน
สบายดีนะไหม
<laughs> โอ้
สบายดีพี่นะ
ปีกายเฮาก็ได้มาแห่นะเพิ่น
แห่ค่ะเขาเพิ่นนำพระมาจากบ้านอื่น
อันเพิ่นเอามาแต่วัดจอมเพชร
แห่แต่โฮบ้าน
แห่แต่หัวบ้านผู้ลงมา แต่หาน้ำเนื้อผู้ หาน้ำเนื้อสูตรผู้แห่ลงมา
รถนั้นตั้งที่ห้าสิบคัน
คนในบ้านอะไร
คนนั้นย่างจะบ่ได้คนนะพี่น้องเอ้ย
จะขึ้นไปได้ลูก
ไปแห่อันพระ ป้าเถอะอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดอันเอาโงนหินอิหยังมาใส่เพิ่นว่าเฮ็ดแบบ ธรรมชาติเลยนะเพิ่นว่านะ
เซลลอน
อัน
ไปลูก
ยาคูเพิ่นมาอยู่ใหม่หั่นแหละ
ลงมาเด้อบักร้อย
พาเบิ่งรอบๆก่อน อ้าโธ่ แบบเพิ่นอันเอาโงนหินเอาหยังมาใส่เฮ็ดคือธรรมชาติเลยนะพี่น้อง อันเด้เพิ่นสร้าง เพิ่นมาอยู่ได้สองปีแล้วอันครูบาองค์นี่นะ บางหั้นเพิ่นก็อยู่ไทย เพิ่นก็คล้ายๆคือวัดพุทธวจนะนี่แหละ อันเพิ่นบ่กำเงินเอง นี่หอแจกเพิ่นก็ หอแจกใหม่ เพิ่นมาสร้างสำเร็จแล้วปีกายนี้ อันนี้คือหอแจกเก่า เก่ากับบ่เก่าคันเก่าแฮงก็แม่นอยู่อันทางสีพู้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่เด้ นี่ก็คือเดินวัดเพิ่น ห่มดีมีแต่กกม่วง พาทางน่ะพากันเมื่อยย่างบ่รู้ว่าแนวใดทางน่ะ <laughs> พากันนั่งเลยพี่น้อง พี่น้องมาฮอดนี่เฮาก็สิขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าว เตชินในเด้อพี่น้องสบายด
สบายดีปะลุง
ี